ทำไมทำอะไรไม่ถามผมก่อน คิดเองเออเองตัดสินใจอยู่คนเดียว
ปีเตอร์
คุณมาทางไหนคุณกลับไปทางนั้นเลยนะครับ
โอ๊ย พอ ฉันไม่ไหวแล้วคุณนี่เอาแต่ใจสุดๆไปเลยฉันขอบายนะคะ
นึกว่าจะแน่
น้องดาววีคิดสมาย
คนอะไรสวยอย่างกับนางฟ้าเลยอ่ะ เฮ้ย สายแล้วฉันว่าจะเสริมสวยอยู่นั่นแหละเรา ฮัลโหลพี่ลูกหมูมารับได้เลยจ้าที่เดิมจ้าจ้าหนูกำลังออกไปแล้วรีบมานะพี่
โอเคเดี๋ยวพี่รีบซิ่งไปเลยรอแป๊บนะ จ้าจ้าเดี๋ยวพี่รีบไปเลยโอเคโอเค น้องบีมนี่สมกับฉายาลูกค้าประจำจริงๆนั่งตั้งแต่ปีหนึ่งยันเรียนจบ
ปีเตอร์ พ่อถามจริงๆเถอะ แกจะนอนอยู่แบบนี้จริงๆเหรอ
ครับคุณพ่อ ผมจะนอนอยู่แบบนี้แหละ เพราะผมมันเป็นคนพิการเดินไม่ได้
โธ่ปีเตอร์ แกยังไม่ได้ไปลองทำกายภาพบำบัดดูก่อนเลย บ้านเราก็มีเงินมีทอง พ่อจ่ายค่ารักษาพยาบาลให้แกได้นะ แพงแค่ไหนอะพ่อก็จ่ายไหว
ไม่ครับ ผมอายผมไม่ไปไหนทั้งนั้น ผมไม่อยากให้คนอื่นมอง ไม่อยากให้ใครเห็นผมในสภาพนี้
แต่ว่า
รบกวนคุณพ่อออกไปเถอะครับ ผมอยากอยู่คนเดียว ผมต้องการพักผ่อนครับ
พ่อไปก็ได้ นอนพักซะนะลูก แต่พ่อจะไม่ให้แกนอนอยู่แบบนี้ตลอดนะ เดี๋ยวจะมีคนมาอยู่เป็นเพื่อนแก
ใครเหรอครับคุณพ่อ
เดี๋ยวแกก็รู้
หมู่บ้านนี้ใช่ไหมบีม
หมู่บ้านนี้แหละพี่ลูกหมู
โห ครั้งนี้รับจ้างดูแลใครอะหมู่บ้านใหญ่โตเลยนะเนี่ย
ก็เห็นเขาติดต่อมาว่าให้บีมมาดูแลลูกชายของเจ้าของบริษัท LKT บริษัทชื่อดังย่านลำลูกกาเลยนะพี่ลูกหมู
โหยงั้นรายได้ก็ต้องดีมากเลยใช่ไหม
ใช่เขาให้หนู
30,000
300,000
300,000จริงเหรอ
จริงสิ
แน่นะ
แน่สิพี่
นี่ถ้าแกมีงานแบบนี้อีกแล้วแกทำไม่ไหวติดต่อพี่ได้นะช่วงนี้พี่กำลังหาอาชีพเสริมเก็บเงิน ถึงงานดูแลคนไปจะยากไปหน่อยก็เถอะนะบีมนะ
ได้พี่งานนี้ไม่ยากอย่างที่คิดหรอกแล้วนี่ยิ่งพวกผู้ดีลูกคนรวยแบบนี้โอ้ยสบายเลย
จ้าหวังว่าเขาจะใจดีกับบีมนะ
ขอบคุณค่ะงั้นหนูไปก่อนนะเดี๋ยวตอนเย็นหนูโทรเรียก
จ้า
บุยบุย
ออกไป คุณมาทางไหนคุณกลับไปทางนั้นเลยนะครับ
อ้าวทำไมล่ะคะคุณปีเตอร์บีมตั้งใจมาดูแลคุณเลยนะคะ
แต่ผมไม่ต้องการ คุณพ่อครับ ทำไมทำอะไรไม่ถามผมก่อน คิดเองเออเองตัดสินใจอยู่คนเดียว
ปีเตอร์ มันจะอะไรนักหนาที่พ่อทำเนี่ยเพราะพ่อห่วงแกนะ ตอนนี้พ่อก็อายุเยอะแล้ว ร่างกายพ่อก็ไม่ค่อยแข็งแรง พ่อดูแลแกคนเดียวไม่ไหวหรอก พ่อก็เลยจ้างหนูบีมาดูแลแกนี่ไง
คุณปีเตอร์คะ ไม่ต้องกลัวหรือกังวลนะคะบีมมีประสบการณ์ในการดูแลผู้ป่วยค่ะ
ใครผู้ป่วยครับผมเป็นคนปกติ แค่ตอนนี้ยังเดินไม่ได้
เออ บีมขอโทษค่ะคือบีม
ผมว่าคุณหยุดพูดแล้วก็กรุณาเดินออกไปจากบ้านผมเถอะครับก่อนที่ผมจะหมดความอดทน เอาไปสิครับ หรือต้องรอให้ผมตัดริบบิ้นเชิญคุณออกไป
ค่ะ
ไม่ต้องไปหนูบีม ปีเตอร์ พอกันที แกนิสัยเสียมากไปแล้วนะ ลูกชายคนเดิมของฉันเขาไม่ใช่คนแบบนี้ แกเอาผีบ้าที่สิงอยู่ในตัวแกออกไปได้แล้ว
คุณพ่อ
ไม่รู้แหละยังไงแกก็ต้องมีคนดูแล หนูบีม ลุงฝากด้วยนะ
ค่ะคุณลุง
คุณพ่อคุณพ่อกลับมาก่อนครับเราอย่าคุยกันไม่รู้เรื่องเลยคุณพ่อ ก็ได้ครับคุณพ่อ ผมจัดให้
คุณปีเตอร์ใจเย็นๆก่อนนะคะเดี๋ยวบีมไปหาน้ำมาให้ดื่มดีกว่าค่ะ รอสักครู่นะคะ น้ำมาแล้วค่ะ ดีค่ะคุณปีเตอร์
ไม่พอใจก็กลับนะครับ เดี๋ยวผมจ่ายค่าชดเชยให้
บีไม่เป็นไรค่ะบีไม่โกรธ ถ้าคุณปีเตอร์ต้องการอะไรขาดเหลืออะไรบอกบีมได้เลยนะคะ วันนี้บีมต้องดูแลคุณปีเตอร์ทั้งวันเลยค่ะ
ผมอยากได้โน้ตบุ๊กอยู่ในห้องทำงานคุณพ่อ ไปหยิบให้หน่อย
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวบีมไปเอาให้ไม่มีปัญหา นี่ค่ะโน้ตบุ๊ก
ผมอยากอ่านหนังสือ ไปหยิบให้หน่อยสิ
เออ ค่ะค่ะ
ผมอยากกินขนม อยู่ในห้องครัว ลงไปหยิบมา
ค่ะค่ะ ที่วัดไข้ ได้แล้วค่ะ
เดี๋ยว
ค่ะ
ผมอยากกินน้ำหวานหน้าปากซอย ออกไปซื้อให้ผมหน่อย ผมให้เวลา5 นาที
ค่ะ ได้แล้วค่ะ
อย่าพึ่ง ผมอยากเข้าห้องน้ำ คุณไปจัดการเช็ดฝุ่น ขัดส้วม จุดยากันยุงในห้องน้ำอ๋อแล้วก็
โอ๊ยพ่อ ฉันไม่ไหวแล้วคุณนี่เอาแต่ใจสุดๆไปเลยถ้าเป็นแบบนี้ฉันขอบายนะคะ
อ้าว ไม่อยากดูแลผมแล้วเหรอ
ไม่ละค่ะขอตัวนะคะ โอ๊ยชีวิตฉันอย่าได้เจออะไรแบบนี้อีกเลย
นึกว่าจะแน่
อ้าวหนูบีมไปไหนแล้วล่ะทำไมเป็นหนู
เออพอดีน้องบีไม่สบายค่ะเลยให้หนูมาแทน
อ๋อหนูจะไหวแน่นะลูกชายลุงมันหัวดื้อ หนูพอจะรู้เรื่องแล้วใช่ไหม
ค่ะน้องบีมเล่าให้ฟังแล้ว
โอเค ถ้าหนูดูแลลูกลุงได้ ลุงก็หายห่วง
หนูดูแลได้ค่ะสบายใจได้ ข้าวต้มร้อนๆมาแล้วค่ะ
นี่เธอเป็นใครอีกเนี่ย
เป็นคนที่จะมาดูแลตัวคุณ และยังสามารถดูแลหัวใจของคุณได้อีกนะคะ
ทะลึ่ง อย่ามาพูดจาแบบนี้กับผมนะ ผมไม่ชอบ
ไม่ชอบมุกก็ไม่เป็นไรค่ะแค่ชอบฉันก็พอเนาะ
นี่เธอ
อย่าเพิ่งโกรธค่ะ ฉันแค่แซวเล่น ดูสิเนี่ย หน้างอเป็นปลาทูเลย
นี่เธอกวนประสาทฉันเหรอ
เปล่านะคะ ฉันไม่ได้กวนประสาท แต่กวนใจน่ะ อันนี้ก็ไม่แน่
นี่เธอ
อย่าเพิ่งโมโหค่ะ ทานข้าวต้มก่อน เดี๋ยวจะไม่มีแรงบ่นฉันนะคะ
ผมไม่หิว
อุ๊ย คนไม่หิว แต่ท้องร้องดังมากเลยนะคะ กินเถอะค่ะคุณ อีโก้มันกินไม่ได้หรอกนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวฉันป้อนเอง
ไม่ต้อง ผมกินเองได้
นี่ค่ะ ฉันทำทุกอย่างตามที่คุณสั่งหมดแล้วนะคะ มีอะไรให้ฉันทำอีกไหมคะ สั่งมาได้เลยค่ะ
นี่คุณ ผมใช้คุณทำนู่นทำนี่ทั้งวัน ไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ไม่หรอกค่ะ ชิล พอดีว่าฉันเป็นคนอดทนนะคะ
ผมจะเข้าห้องน้ำอ่ะ ผมปวดหนัก ไปเฝ้าผมหน่อยสิ ผมกลัวจิ้งจก
ได้ค่ะ ไม่มีปัญหา ค่ะ
นี่ จะพาไปจริงเหรอ
จริงค่ะ ไปค่ะ ลุก ไปค่ะ
เดี๋ยวสิ นี่
ปวดหนักไม่ใช่หรอคะ
มีอะไรเปล่าลูก เสียงดังไปถึงข้างล่างเลย
คุณพ่อ คือผมอยากเข้าห้องน้ำ
มางั้นเดี๋ยวพ่อพาไป ลูกหมูก็เป็นผู้หญิง คงไม่สะดวกหรอก
ครับ คุณพ่อ
เป็นยังไงบ้างคะ ไปโรงพยาบาลไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดใช่ไหมล่ะ
ครับ นี่คุณมาดูแลผม คุณไม่เหนื่อยบ้างเหรอ
ก็เหนื่อยค่ะ แต่ฉันอยากให้คุณกลับมาเดินได้
ขอบคุณนะครับ
ค่ะ สู้ๆนะคะคุณ ฉันเชื่อว่าอีกไม่นาน เดี๋ยวคุณก็หาย
คุณนี่เป็นคนดีจริงๆอ๋อแล้วพ่อของผมจ้างคุณมาดูแลผมเท่าไหร่เหรอ
เยอะนะคะ 300,000ค่ะ เงินตั้ง300,000ฉันเอาไปทำอะไรได้ตั้งหลายอย่างเลย เอาไปใช้ชีวิตได้อีกนานเลย
คุณลูกหมู
คะ
ที่คุณมาดูแลผมก็แค่เพราะเงินสินะ
อ้าว คุณ ทำไมพูดแบบนี้ล่ะ
หรือไม่จริง ผมพูดผิดไหมล่ะ ถ้าพ่อผมไม่เสนอเงินให้คุณเยอะขนาดนั้น คุณคงไม่มาดูแลผมหรอก คุณก็ไม่ต่างอะไรไปจากผู้หญิงคนอื่นๆหรอก เห็นแก่เงิน
นี่คุณ ฉันไม่ได้เห็นแก่เงินแบบที่คุณพูดหรอกนะ แต่ฉันมันจนนี่ เลือกงานได้ที่ไหนเล่า คนรวยอย่างพวกคุณไม่เข้าใจหรอกค่ะ เอาเป็นว่าคุณก็คิดแบบที่คุณคิดนั่นแหละ ฉันมันเห็นแก่เงิน
คุณลูกหมู คุณโกรธผมเหรอ ผมขอโทษ
ไม่ต้องมาขอโทษผู้หญิงอย่างฉันหรอกค่ะ อ๋อ ส่วนไอ้เรื่องค่าจ้างที่พ่อคุณจะให้ฉัน ฉันขอไม่รับนะคะ ฉันขอตัว คนอุตส่าห์ตั้งใจดูแล พูดอย่างนี้ได้ยังไง
เดี๋ยวก่อนลูกหมูผมไม่ได้ตั้งใจ ผมขอโทษ
เฮ้ยปีเตอร์เอ้ย
แหมพี่ลูกหมู ผ่านมาตั้งปีหนึ่งแล้ว ยังคิดถึงตานั่นอยู่อีกเหรอ
อืม พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน รู้สึกถูกชะตาแปลกๆ แล้วช่วงนี้พี่ก็ฝันถึงเขาบ่อยๆด้วยนะ พี่คงคิดถึงเขาจริงๆแหละ
หรือว่า นายเรื่องมากคนนั้นจะเป็นเนื้อคู่ของพี่
จะบ้าเหรอบีม พี่กับเขาคนละชั้นกันเลย
หนูบีมหนูลูกหมู
คุณลุง คุณลุงจะมาจ้างพวกเราไปดูแลลูกชายคุณลุงอีกเหรอคะ
เปล่าหรอกหนู ลุงไม่ได้จะมาจ้าง
อ้าว แล้วคุณลุงมาทำอะไรเหรอคะ
ลุงจะมาสู่ขอสาวให้ลูกชายเนี่ย
คุณ นี่คุณเดินได้แล้วเหรอคะ
ใช่แล้วครับ หลังจากวันนั้น ผมก็ให้คุณพ่อพาไปทำกายภาพบำบัดทุกวันเลย ขอบคุณคุณมากนะครับ ที่ทำให้ผมอยากกลับมาเดินได้1 ปีที่ผ่านมา ผมคิดถึงคุณทุกวันเลยนะ ผมอยากจะมาขอโทษ กับสิ่งที่ผมเคยพูดออกไป และผมก็อยากจะมาบอกคุณว่า ผมชอบคุณ เราลองมาคบกันดูไหม
เออ แต่ว่าฉัน
พี่ลูกหมู ถ้าใจมันบอกว่าใช่ ก็ไม่ต้องรอแล้ว เสเย็ดไปเลยพี่ลูกหมู
ว่าไงครับคุณ คุณ อยากคบกับผมไหม
ค่ะ คบก็คบค่ะ
ขอบคุณนะครับ คุณลูกหมู
อุ้ยดีใจด้วยนะ มีแฟนกับเขาแล้ว
พี่กะจะเก็บเงินไว้คนเดียว ไม่แบ่งใครเลยใช่ไหมล่ะ สายเลือด มันจะตัดกันขาด เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์เหรอ
ก็ถ้าคุณเปิดร้านเอง คุณก็จะได้กำไรเต็มๆ ไม่ต้องมาแบ่งกำไรกันเลยนะ
เงินมันตัดได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งคำว่าพี่น้อง แล้วฉันนี่แหละ จะไปเปิดร้านแข่งกับพี่เอง อาฝนเอาไปเสิร์ฟลูกค้า ได้ ข้าวขาหมูร้อนๆได้แล้วจ้า
หูย น่ากินจังเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ ลองทานดูสิคะ
ค่ะ หืม อร่อยมากเลยค่ะ ทำเองเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ พี่สาวฉันเป็นคนคิดสูตรเอง
แหม เก่งจังเลยนะคะ อยู่กันแค่สองคนแต่เปิดร้านได้ตั้งใหญ่
ขอบคุณมากค่ะ ฉันบอกพี่สาวให้จ้างพนักงานแล้ว แต่เขาก็ไม่ยอม
แล้วทำไมคุณไม่ลองเปิดร้านเองดูเลยล่ะคะ
คะ
ก็ถ้าคุณเปิดร้านเอง คุณก็จะได้กำไรเต็มๆ ไม่ต้องมาแบ่งกำไรกันเลยนะ
ฉันทำไม่เป็นหรอกค่ะ พี่สาวฉันเขามีสูตรอยู่คนเดียว
อ้าวเหรอ เสียดายจังเลยนะคะ
ทานให้อร่อยนะคะ พี่ฟ้า
อ้าวฝน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายอยู่เหรอ
อืม อ่ะ นี่ส่วนแบ่งของฝนนะ ขอบคุณค่ะ อ้าว ทำไมรอบนี้ฝนได้น้อยกว่าเดิมล่ะ
พี่ก็ได้เท่าแกนั่นแหละฝน ไม่มีใครได้มากได้น้อยไปกว่าใครเลย
ไม่จริงอะ แล้วเงินพวกนี้ล่ะ
เงินพวกนี้พี่แบ่งเก็บไว้ซื้อของเข้าร้าน
ฉันไม่เชื่อหรอก ซื้อของเข้าร้านอะไรมันจะเยอะขนาดนั้น แบบนี้มันไม่แฟร์กับฉันเลยนะ ฉันก็เหนื่อยเหมือนกัน ทำไมฉันต้องได้แค่เศษเงินแค่นี้ด้วย
แกก็รู้ไม่ใช่เหรอว่าร้านเราต้องใช้ต้นทุนเยอะขนาดไหน
ฉันไม่รู้ ฉันไม่รู้อะไรทั้งนั้นแหละ พี่ฝาเอาเงินพวกนี้มาให้ฉัน เดี๋ยวฉันเป็นคนจัดการเอง
ไม่ได้นะฝน พี่ให้ฝนเป็นคนจัดการไม่ได้หรอก
ฝนไม่รู้ด้วยซ้ำว่าร้านเราต้องซื้ออะไรบ้าง พี่คิดว่าร้านนี้พี่เป็นเจ้าของคนเดียวหรือไง ฉันไม่ใช่ลูกจ้างนะ ฉันก็เป็นเจ้าของร้านคนหนึ่งเหมือนกัน
แต่พี่ไม่ได้คิดแบบนั้นเลยนะฝน
ทำไมได้คิด แล้วทำไมพี่ถึงทำกับฝนแบบนี้
คือ
อ๋อ พี่กะจะเก็บเงินไว้คนเดียว ไม่แบ่งใครเลยใช่ไหมล่ะ <laughs> เป็นอย่างที่ฉันคิดไว้จริงๆด้วย หลังจากนี้พี่ก็ทำคนเดียวไปเถอะ แล้วฉันนี่แหละ จะไปเปิดร้านแข่งกับพี่เอง คอยดูก็แล้วกัน สายเลือด มันจะตัดกันขาด เพราะว่าเรื่องผลประโยชน์เหรอ เงินมันตัดได้ทุกอย่าง แม้กระทั่งคำว่าพี่น้อง ฝน ยินดีต้อนรับค่ะคุณลูกค้า
อ้าว ออกมาเปิดร้านเองแล้วเหรอคะ
ใช่ค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ก็ดีนะคะ สบายใจไม่ต้องไปวุ่นวายกับใคร
เห็นไหม ฉันบอกแล้วเปิดร้านเองน่ะดีที่สุด ร้านหรูกว่า แอร์เย็นกว่า ข้างหน้ามีที่จอดรถด้วย สะดวกสบายกว่าตั้งเยอะ และที่สำคัญนะคะ ไม่ต้องไปเป็นลูกน้องใคร เงินก็ได้รับเต็มๆ
ค่ะ คุณสนใจจะรับข้าวขาหมูสักที่ไหมคะ เดี๋ยวฉันไปทำมาให้
อ๋อ ไม่ละค่ะ พอดีฉันมีธุระ เห็นร้านเปิดใหม่ก็เลยแวะเข้ามาทักทาย ฉันขอตัวก่อนนะคะ
เออ
แฝดข้าวขาหมู ร้านนี้เป็นแฟรนไชส์หรือว่าสาขาสองเหรอคะ
เปล่า ร้านนี้ฉันเป็นเจ้าของกิจการเอง
แต่ชื่อเหมือนกับอีกร้านเลยนะคะ คุณแน่ใจเหรอคะว่าร้านนี้ไม่ใช่สาขาสอง
นี่จะไม่แน่ใจได้ยังไง ก็ร้านนี้ฉันเป็นเจ้าของ เจ้าของสูตรเดียวกัน แต่แยกออกมาทำไม่เกี่ยวกับร้านนั้น แต่ยังใช้ชื่อเดิมอยู่ พอใจยัง นี่ ถามเยอะขนาดนี้ แต่จะเดินออกไปโดยไม่ซื้อเลยเหรอ เสียมารยาท
งั้นฉันเอาข้าวขาหมูที่หนึ่งค่ะ
รอแป๊บ อ่ะ ได้ละ
อะไรเนี่ย ทำไมรสชาติมันไม่เหมือนที่เคยกินเลยล่ะคะ ฉันว่าอีกร้านรสชาติดีกว่าเยอะเลย
สูตรก็สูตรเดียวกัน รสชาติมันจะไม่เหมือนกันได้ยังไง
ก็มันไม่อร่อยจริงๆไงคะ ไม่เชื่อ คุณก็ลองชิมดูสิ
อย่ามาโทษรสชาติอาหารฉันนะ น่าจะเป็นเพราะลิ้นเธอมากกว่าที่เข้าไม่ถึง
อะไรของคุณเนี่ยทำไม่อร่อยแล้วยังจะมาโทษลูกค้าอีก ขายแบบนี้ ฉันรับรองว่าไม่นานร้านคุณก็เจ๊ง
เสียมารยาทมาด่ารสชาติอาหารฉันแล้วยังจะมาแช่งร้านฉันอีกเหรอ ออกไปเลยนะ ยังไม่ไปอีก ไป ฉันบอกให้ไปเลยนะ อะไรของคุณคะเนี่ย ไปเลยนะ ไป
<laughs>
อืม นี่สิถึงเรียกว่าข้าวขาหมูที่ถูกต้อง
อร่อยกว่าอีกร้านตั้งเยอะ
ขอโทษนะคะ คุณหมายถึงข้าวขาหมูสาขา2หรือเปล่าคะ
ใช่ค่ะ หมูเขาไม่สุก แล้วก็เหม็น เหมือนจะเอาของเก่ามาทำด้วยนะคะ แถมแม่ค้ายังพูดจาไม่ดีใส่ ไม่รู้กล้าทำแบบนี้กับลูกค้าได้ยังไง
จริงเหรอคะ
จริงสิคะ ฉันโดนมากับตัวเลย
หูย ดีนะคะเนี่ย ที่วันนั้นฉันติดธุระก็เลยไม่ได้กิน
โชคดีแล้วล่ะค่ะ ไม่อย่างนั้นจะซวยเหมือนฉัน
ทำไมลูกค้าไม่เห็นเข้าร้านเลยนะ เงินเก็บก็ใกล้จะหมดแล้ว ฉันจะทำยังไงต่อดีเนี่ย
ฉันว่าป่านนี้ร้านนั้นน่าจะเจ๊งไปแล้วละมั้งคะ
ถ้าแม่ค้าบริการแบบนั้น ฉันว่าก็คงอยู่ไม่นานหรอกค่ะ
ฝน พี่ฟ้า เป็นไงบ้างฝน หนูขอโทษนะพี่ฟ้า หนูเป็นน้องที่ไม่ดีเลย อย่าพูดแบบนั้นสิ ไม่ว่าฝนจะเป็นยังไง แต่ฝนก็ยังเป็นน้องของพี่นะ จริงเหรอพี่ฟ้า พี่คิดแบบนั้นจริงเหรอ อืม แต่ ฝนขโมยสูตรร้านพี่ ไปเปิดร้านเองนะ มันไม่ใช่สูตรร้านของพี่หรอก แต่เป็นสูตรร้านของเราต่างหาก ฝนจะเอาไปขาย หรือว่าเอาไปทำอะไร มันก็เป็นสิทธิ์ของฝนนะ พี่ฟ้า ไม่เป็นไรนะฝน ฝนสัญญา ว่าฝนจะไม่ทำแบบนี้อีกแล้ว
คือ ฉันก็มีเรื่องที่จะขอโทษเหมือนกันค่ะ ฉันขอโทษนะคะ ที่อาจจะพูดยุยง จนทำให้คุณต้องไปเปิดร้านแข่งกับพี่สาว
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ทุกอย่างมันเกิดจากฉันเอง ถ้าฉันคิดให้รอบคอบมากกว่านี้ เรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้น เอาล่ะ ในเมื่อเราเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว เรามาเปิดร้านแฝดข้าวขาหมูที่อร่อยที่สุดในย่านนี้กันดีกว่า ได้เลยพี่ฟ้า